ดูการที่ประธานสภาของสหรัฐนะคะแนนซี เพโลซีค่ะไปเยือนไต้หวันนะคะไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะตอนนี้ก็คือเดินทางออกจากไต้หวันแล้วนะคะจะไปเกาหลีใต้ต่อแต่อยู่ไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทำให้อุณหภูมินะคะระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยสูงปรี๊ดขึ้นมาเลยค่ะนี่ค่ะภาพล่าสุดนะคะของแนนซี เพโลซีประธานสภาสหรัฐนะคะก็คือว่ากลับออกจากไต้หวันเรียบร้อยแล้วหลังจากที่มาถึงเมื่อคืนนี้นะคะซึ่งตอนแรกก็เดาว่าตกลงจะมาหรือไม่มาเพราะว่าที่ประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยคือจะมาทัวร์ในเอเชียสี่ประเทศนะคะสิงคโปร์มาเลเซียเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นไม่พูดถึงไต้หวันตอนแรกพูดจะมาแล้วก็พอจีนขู่ว่าถ้ามาเดี๋ยวเจอดีแน่
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม ๆ
ไปไปมาก็ไม่มีนะคะในกำหนดการอย่างเป็นทางการแต่ในที่สุดก็มานี่แหละค่ะมาเจอกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินซึ่งประธานาธิบดีไช่อิงเหวินขอบคุณเปโลซีเพราะเปโลซีเนี่ยเป็นเพื่อนที่ทุ่มเทมากของไต้หวันขอบคุณที่สนับสนุนไต้หวันในเวทีโลกเลยมอบอันนี้ให้เลยค่ะเครื่องอิสริยาภรณ์เมฆมงคลเห็นไหมคะสายสะพายแบบนี้
ครับ อ๋อโอ้ ได้สายสะพายเลย
เออเตรียมกันก่อนหรือเปล่าสีทุกอย่างมันเข้ากันหมดเลยนะคะก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐนะคะก็คือเป็นประธานสภามาเยือนไต้หวันในรอบ
เออ
ยี่สิบห้า ปีในแง่ตำแหน่งแห่งหนเนี่ยถือว่าใหญ่โตนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าประธานาธิบดีเป็นอะไรขึ้นมารองประธานาธิบดีขึ้นรองประธานาธิบดีเป็นอะไรขึ้นมาประธานสภานี่แหละจะขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ก็อันดับสาม ของสหรัฐ
อันดับสามถูกต้องเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นแค่ประธานสภาแต่ว่ารัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้เลยว่าประเทศนี้ถ้าเกิดมีอะไรปุบปับฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยใครจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศและนี่คือเบอร์สามนะคะของสหรัฐอเมริกาค่ะเอาล่ะเปโลซี่บอกว่ามาเยือนครั้งนี้เนี่ยเพื่อจะพูดอย่างเดียวอเมริกาจะไม่ทิ้งไต้หวัน
อืม ครับ อืม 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 อืม
และอเมริกาจะมุ่งมั่นรักษาประชาธิปไตยในไต้หวันแต่ในขณะเดียวกันอเมริกาก็จะถือนโยบายจีนเดียวนะคะเอาฟังแล้วก็งงเหมือนกันนะเอ๊ะ
อ่า
เออ
ตกลงอะไรยังไงกันแน่ฟังดูกำกวมไปหมดเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามาแค่นี้เนี่ยก็สร้างความไม่พอใจให้กับจีนแผ่นดินใหญ่แล้วเพราะเขามองว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน
อืม
คุณมาแบบนี้เนี่ยเหมือนคุณไปให้การสนับสนุนส่งเสริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาคิดอยากจะแยกไต้หวันออกไปเลยจีนก็เลยไม่พอใจอย่างยิ่งเตือนแล้วนะเล่นกับไฟเดี๋ยวต้องเจ็บเดี๋ยวจะต้องถูกเผาแล้วสิ่งที่จีนจะทำเนี่ยก็คือว่า
อืม
ส่งนี่ค่ะกองเรืออะไรต่างๆไปเครื่องบินนะคะแล้วก็ประกาศเลยว่าเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้จนถึงวันอาทิตย์เนี่ยจะมีการซ้อมรบใช้กระสุนจริงรวมถึงกระสุนพิสัยไกลด้วยนะคะรอบไต้หวันเลยหกจุดด้วยกัน
อืม ครับ
พอไต้หวันเห็นแบบนี้บอกว่าเอ๊ะทำแบบนี้เนี่ยละเมิดอธิปไตยของไต้หวันนี่แล้วดูแล้วเป็นการปิดล้อมไต้หวัน
อืม
ก็ได้แต่พูดนะจะมาตอบโต้อะไรหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งในแง่ของการค้า จีนก็เลยมีการงดนำเข้าแล้วก็ส่งออกสินค้าหลายประเภทเลยจากไต้หวัน เช่นว่าไม่นำเข้านะคะ สินค้าที่เป็นผลไม้ตระกูลส้ม พวกไซตรัสทั้งหลาย มะนาวส้มผลไม้รสเปรี้ยวแบบนี้เป็นต้น
ครับ
หรือว่าจะเป็นปลาสองชนิด
ครับ
จะเป็นบิสกิต จะเป็นขนมหวาน ซึ่งมีบริษัทที่ได้รับผลกระทบเนี่ยหลักพันนะคะถ้าเกิดว่าจีนไม่นำเข้าแบบนี้
อ๋อ
ในขณะเดียวกันจีนก็บอกว่าจะไม่ส่งออกทรายธรรมชาติให้ไต้หวันสำคัญยังไง
ครับ
มันเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์แล้วไต้หวันเป็นเจ้าในการที่จะผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์พวกนี้ด้วยนะคะ
ผลิตชิป อืม
และต้องไม่ลืมว่าจีนเนี่ยคือเป็นคู่ค้ารายใหญ่ของไต้หวัน
อืม
การค้าขายกันเนี่ยมันมันสำคัญนะแต่ว่าเขาจะทำแบบนี้นานขนาดไหนไม่มีใครรู้
ครับ
แต่ตอนนี้ประกาศไว้ก่อน เพราะว่าแสดงถึงความไม่พอใจที่มีออกมานะคะทีนี้ทำไมเปโลซี่จะต้องไปบางคนก็บอกว่าสงสัยเป็นเรื่องการเมืองภายในอ่ะของสหรัฐเดี๋ยวเขาจะเลือกตั้ง midterm ไง
ครับ อ่า
อ
เออ
เดโมแครตเนี่ยหรือว่าจะเป็นโจไบเดนเนี่ยเรตติ้งไม่ค่อยดี
า
ฮะ
เศรษฐกิจก็ไม่ดีโควิดอีกฝีดาษลิงอีกใช่ไหม
อืม อืม
ก็สงสัยก็เลยเบนความสนใจมานอกบ้านหรือเปล่าอ่าแต่โจไบเดนเขาบอกเขาไม่เชียร์นะให้มา
อ๋อ ครับ
แต่อยู่พรรคเดียวกันนะเชื่อไหมอ่ะอ่ะแล้วแต่
เออ
มาลง แต่พอกลับปุ๊บนี่หุ้นไทยดีดแล้วนะฮะวันนี้ปิดไปบวก
ใช่
ห้า จุดกว่าๆนะฮะ เมื่อวานนี้ปิด
อ๋อ
ติดปิดติดลบ
นักวิชาการก็บอกว่าบ้านเราเนี่ยควรจะวางตัวเป็นกลางนะช่วงนี้
ค่ะ เออนิ่งๆไว้ก่อนดีกว่าใช่ไหม
นิ่งๆไว้ก่อนนิ่งๆไว้ก่อน ใช่ครับ
ค่ะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้